มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักเรียนสอบติดหมอ ทางบ้านมีเงิน 1,500 บาทค่ะ ชีวิตคนเรานะคะ ต้นทุนไม่เท่ากันจริงๆนะคะ อย่างล่าสุดค่ะนักเรียนยากจนตั้งใจเรียนสู้ชีวิตไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิตนะคะ สอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสารคาม พ่อเผยขณะนี้ทางครอบครัวมีเงินอยู่ 1,500 บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 14 หมู่ที่ 9 บ้านหามแห ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นบ้านเพิงหมาแหงนมุงสังกะสีขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตรนะคะ มีห้องนอน 1 ห้องนอน และมี 1 ห้องน้ำ ส่วนฝาผนังบ้านก่อสร้างด้วยอิฐบล็อกบางส่วน บางส่วนใช้กระสอบถุงปุ๋ยแล้วก็ป้ายโฆษณาไวนิลนะคะ ซึ่งนำมาเป็นฝาผนังบ้านพอได้กันแดดแล้วก็ฝน ครอบครัวนี้มีนายธนวุฒิเหล่าบุภาอายุ 53 ปีเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าขณะนี้มีสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกัน 5 คน ส่วนลูกชายไปรับราชการทหารเกณฑ์ที่จังหวัดชลบุรี ความเป็นอยู่ลำบากมากตนเองมีอาชีพทำสวนปลูกผักขาย แต่ก่อนพอจะมีรายได้วันละ 400-500 บาท แต่ว่าช่วงนี้ประสบกับโควิด -19 จึงมีรายได้วันละประมาณ 100-200 บาทค่ะ แต่ว่าก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกสาวคือน้องโวนะคะ สอบติดคณะแพทยศาสตร์ทำให้ตนมีกำลังใจต่อสู้ที่จะพยายามทำงานอย่างหนักนะคะ หาเงินให้ลูกเรียนแม้ว่าขณะนี้ทางครอบครัวจะมีเงินเหลืออยู่เพียง 1,500 บาทก็ตาม นางสาวณัฐวดีเหล่าบุภาหรือว่าน้องโบนักเรียนยากจนเรียนดี จากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ เปิดเผยถึงเคล็ดไม่ลับในการเรียนจนสอบเข้าเรียนหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตประจำปี 2564 รุ่นที่ 16 มหาวิทยาลัยสารคาม ว่าเวลาเรียนตั้งใจฟังคุณครูสอน ต้องสะสมความรู้ต่อเนื่องแล้วก็แตกยอดเองค่ะ และเลิกเรียนมาก็จะทบทวนบทเรียนอีกเล็กน้อย ส่วนภาษาอังกฤษก็จำศัพท์ให้ได้มากๆจะเป็นผลดี และทางโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ได้มีโครงการสอนพิเศษให้พร้อม ได้รับทุนปีละ 3,000 บาท จากนั้นแล้วโรงเรียนกวดวิชาบ้านความรู้ในตัวเมืองกาฬสินธุ์ก็ให้เรียนฟรี ด้านคุณครูมนสิชาอุดรบูรณ์เจ้าของโรงเรียนกวดวิชาบ้านความรู้ได้มอบเงิน 2,000 บาทให้น้องโวใช้จ่ายเบื้องต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ